สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผมช่อง fullmag นะครับ แล้วก็ยังสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือทางช่อง แฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ปืนในแบบวันนี้ก็คือปืนกล็อก 19 นะครับ ในขนาด 9 มม นะครับเพื่อนๆครับ ผมได้เคลียร์กระสุนแล้วนะครับ จะวางไว้ที่เดิมนะครับ ก็ตามหัวเรื่องนะครับว่า เตือนภัยมิจฉาชีพนะครับ ซึ่ง มิจฉาชีพนะรูปแบบนี้นะครับ ก็จะเข้ามาคอมเมนต์นะครับ อยู่ในคลิปนะครับ อาจจะเป็นคลิปของ YouTube ท่านอื่นนะครับ แล้วก็คลิปของผมเองนะครับ ซึ่งผมก็พยายามไล่ลบนะครับ แล้วก็ แต่ที่ผมล่าสุดนี่นะครับ ผมก็ ลบนะครับ แต่ก็จดจำ ID Line เขาไว้นะครับ โดยที่ผมก็ใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับแอดไลน์เข้าไปนะฮะซึ่งไลน์ของเขานะครับ ก็จะใช้ชื่อว่า กลุ่มขายปืนเถื่อน ปืนแปลง ปืนหักเดี่ยวนะครับ ก็ผมก็แอดไลน์เข้าไปนะครับ แล้วเขาก็ตอบรับไปอย่างรวดเร็วนะฮะ ผมก็ใจความนะครับ ผมก็ถามนะฮะว่า มี.38 หักเดี่ยวไหมนะครับ ซึ่งเขาก็ตอบว่า ตอนนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็ มีแต่ขนาด 9 มม นะครับ ซึ่ง ผมก็เลยบอกว่างั้นผมยังไม่สนใจนะครับ ผมจะรอก่อนได้ไหมว่านานแค่ไหนนะครับ ซึ่งทางเขาเองก็ตอบมาว่า ต้องรออีกพักใหญ่ๆนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้.38 หักเดี่ยวจริงๆนะฮะต้องมัดจำ 1,000 บาทนะครับ ผมก็เลย <laughs> ตลกมากเลยนะครับสำหรับมิจฉาชีพกลุ่มอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆเองก็อาจจะเคยเห็นนะครับ เขาบอกว่าให้มัดจำ 1,000 บาทนะครับ ซึ่งผมเองก็บ่ายเบี่ยงนะครับ ปฏิเสธที่จะไม่โอนเงิน 1,000 บาทไปนะครับ ทีนี้ทางกลุ่มขายปืนเถื่อนนะครับ ก็เห็นว่าคงจะหลอกไม่ได้แล้วละมั้งอะไรประมาณนี้นะฮะก็เลยยื่นไม้ตายมาเลยนะครับว่า ถ้าไม่จองก็ไม่เป็นไร แต่เขาบอกว่าเหลือกระสุน.38จำนวน 10 นัดเข้างั้น ก็ ตอนนี้ไม่มีปืนว่างั้นเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะส่งให้ผมใช้ฟรีๆนะครับ แต่การส่งครั้งนี้ขอค่าส่งจำนวน 200 บาทนะครับ <laughs> ผมก็ขำนะฮะก็ไม่รู้จะ แม่มันมารูปแบบแปลกๆหลายอย่างเหลือเกินตอนนี้ทุกวันนี้มิจฉาชีพทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ ถ้าผมโอนให้200คงยังเงียบไปนะครับเพื่อนๆครับก็คงจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทุกโอนเงินออกไปนะฮะ แล้วก็ผมก็ย้ำนักย้ำหนานะครับ ว่าสำหรับผู้ที่อยากมีอาวุธปืนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ซึ่งช่องทางแบบนี้นะฮะตามที่ผมบอกไว้นะครับ รับรองเลยนะครับ ว่าเป็นมิจฉาชีพล้วนๆนะครับ ไม่มีอะไรที่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ มีรูปธรรมอย่างเป็นตัวเป็นตนนะครับเพื่อนๆครับ จึงได้มาทำคลิป บอกกล่าวเพื่อนๆไว้นะครับสำหรับหน้าใหม่นะครับแล้วหรือว่าผู้ที่อยากจะมีปืนนะครับส่วนหน้าเก่าๆก็คงจะรู้ทัน เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพอยู่แล้วนะครับก็คงจะไม่ไปยุ่งกับพวกพ่อค้าขายปืนทาง ออนไลน์อย่างนี้หรอกครับ ก็มีแต่หน้าใหม่นะครับที่ต้องระมัดระวังกันนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็วันนี้ก็คงจะ มีไว้ประมาณเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับแล้วก็เพื่อนๆถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่มีคอมเมนต์ดีๆนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ เป็นการขอบคุณอย่างสูงยิ่งนะครับแล้วก็วันนี้ก็คงจะ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับขอบคุณที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ